สวัสดีค่ะ เอฟซี แฟนช่องบุญมาพาโชค มื้อนี้ทางช่องบุญมาพาโชคก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ เลขลาวพัฒนามื้อวันจันทร์ที่ 27 เดือนกันยายน 2564 เนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใดเด่นๆ มาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา เฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ หลังจากที่เลขลาวพัฒนา เลขเจาะบ่เข้ามาหลาย <coughs> มื้อหลายงวดเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกัน เลขของอาจารย์เซียนซาอุมันออกไปเลยหลายมื้อแล้ว มื้อนี้มันอาจสิเข้ามาเต็มๆ สามตัวสองตัว เทิงเลขเด่นก็เป็นได้เนาะค่ะ ให้พี่น้องเอฟซีเฮามาตามเบิ่งเลขลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุมื้อนี้ ว่ามันสิเข้าจังๆ บ่ สามตัวสองตัว เลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นมื้อนี้มันสิเข้าบ่วันจันทร์นี้เนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเข้ามาเบิ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเด้อค่ะ ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เลขเด่นมื้อนี้ก็สิมี 580 เนาะค่ะ สามตัวก็สิมี 695 095 906 606 นี่แหละค่ะ คือเลขสามตัวของลาวพัฒนา สองตัวบนล่างก็สิมี 95 06 84 ตัวกันก็สิมี 65 69 05 98 นี่แหละค่ะ พี่น้องเอฟซี ถ้ามักก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ สำหรับเลขมันก็มีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดาล่ะค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮาก็บ่ว่าเลขใหญ่ เลขฮานอย เลขลาว มันก็มีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ บ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใดสิให้เข้าทุกมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ มันก็ต้องมีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดา มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอฟซี ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีของเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ทั่วหน้ากันสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ